ไม่ไม่ต้องกรี๊ดก็ได้ครับกลัวเจ็บคอวันนี้กรี๊ดมาทั้งวันละ โอเค อ่าก็วันนี้ก่อนก่อนก่อนจะเริ่ม perform แล้ววันนี้มันก็แบบตื่นเต้นแปลกๆเหมือนที่พี่รันบอกว่าแบบเออเหมือนกับไปเป็น stage แรกไม่รู้แบบมันหนาวๆแปลกๆอาจจะเป็นเพราะชุดหรือเปล่า ก็เออเอาจริงก็ รู้แหละว่าแบบทุกคนแบบรอวันนี้กันมาแบบนานมากใช่ไหมครับแล้วก็อ่าทุกคนก็แบบ พิมพ์ในทวิตพิมพ์ในแท็กใน ไอ จี แบบเกี่ยวกับวันนี้แบบมากมายอ่า ก็จะบอกว่าไม่ได้กดดันแต่อย่างใด เออเอาขอบคุณดีกว่าแล้วผมก็คือ อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลย ทุกๆคน ทุกๆคนทุกๆคนทุกๆคนแล้วก็ในอนาคตอาจจะเป็นคนที่อยู่บน บี ที เอส ซึ่งตอนนี้ก็น้อยมาก เอ้ย มองไม่เห็นผมด้วยซ้ำครับผม ก็สรุปก็คือผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ให้เหมือนกับชื่อวง Because of You I Shine ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ก็